ก็คือใช้ เศษผลไม้นะคะเศษผลไม้ที่ไม่มียางนะคะ แล้วก็ที่ไม่เน่านะคะ ไม่เน่าเสีย3 กิโลนะคะ ต่อน้ำตาลทรายไม่ฟอกสี1 กิโลนะคะ น้ำดื่มนะคะ น้ำดื่มน้ำสะอาดอ่ะ10 ลิตรนะคะ ใส่อาจจะเป็นถังหรือเป็นขวดก็ได้นะคะ แล้วปิดฝา คนที่น้ำตาลละลายแล้วปิดฝาไว้อะค่ะ ปิดฝาไว้เปิดทุกวัน เปิดอาจจะวันเว้นวันเพื่อให้แก๊สออกแล้วก็ปิดให้เมื่อไม่ให้อากาศเข้านะคะก็ต้องเก็บไว้ในที่ร่มค่ะ 4-5 วันแล้วก็จะเอามาใช้ได้ แต่ถ้ามันเกิดมีฟองมีฝ้าขาวๆมีฝ้าขาวๆอะไรเงี้ยนะคะก็แสดงว่ามันเกิดแบคทีเรียมันเกิดการสูญเสียก็ให้เอาน้ำตาลเติมลงไปอีกเติมลงไปอีกแล้วก็เอาไม้คนเติมสักส่วนประมาณครึ่งหนึ่งของที่เราใส่ครั้งแรก แล้วก็คนให้เข้ากันแล้วก็ปิดฝาไว้ อย่าให้อากาศเข้าแล้วเขาก็จะหายไป มันก็จะเป็นจุลินทรีย์ที่ดี
ผลไม้นี่เราแช่ตู้เย็น
ได้ค่ะ
เราซื้อเม็ดอะไรก็ได้
ต้องทำให้แตกๆหน่อยค่ะ
ที่
เพราะว่า
พี่บอกว่าเศษผักเนี่ยใช้
เศษผักนี่ใช้ได้ค่ะแต่ว่ามันไม่น่าใช้มันมีสีมันไม่สวย
ต้องเป็นผลไม้เหรอฮะ
ถ้าผลไม้จะสีสวยกว่านะคะเพราะเศษผักบางทีมันยางถ้าเอาไปทำปุ๋ยได้นะคะถ้าเศษผัก
พอ45 วันแล้วยังไงต่อครับ
ก็เราก็จะเอามาขยายทำ EM ขยายก่อนที่จะทำน้ำยาเหล็ก
ครับ ก็คือเราเอากากออกใช่ไหมฮะเอาแต่น้ำ
เราก็แช่ไว้อย่างนี้แล้วเราก็ถ่ายมาใส่ขวดนะคะเพื่อจะเอามาขยายแล้วก็ส่วนที่เหลือก็คือแช่ไว้ต่อ ยิ่งนานเท่าไหร่ ไม่หายค่ะมันก็จะมีอยู่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแต่มันจะเละๆถ้าเราเอาไม้คนๆก็จะเละๆแล้วเราก็ใช้กรอง เอากรวยที่มีที่กรองอย่างเงี้ยค่ะกรอง
ก็มันจะสลายไป
ไม่สลายอะค่ะไม่สลายแต่มันก็จะเป็นอะไรให้เป็นเศษที่มันเละๆอะไรเงี้ยอันนั้นเรามาผสมกับดินนะคะเราก็จะไปเป็นปุ๋ย
ได้ปุ๋ย
คือถ้าสมมุติได้อย่างนี้แล้วเอาเทน้ำที่หมักไว้เนี่ยออกมา
ค่ะ
แล้วก็ไอ้ที่เหลือเนี่ย
ก็เอาไว้อย่างนี้ค่ะเทเท่าที่พอใช้
เทเท่าที่ใช้แล้วเหลือแล้วก็เติมอย่างต่อ
ก็เอาไว้อย่างนี้ค่ะยังไม่ต้องเติมจนกว่าเราใกล้จะหมดแล้วเราค่อยมาเติม และตัวนี้ EM ขยายตัวนี้
เติมแล้วส่วนผสมนี่ต้อง
อันนี้คือกรองมาแล้วใช่ไหมครับ
ใช่อันนี้กรองมาแล้วค่ะขยายมาแล้วเ
พอได้อันนี้เสร็จแล้ว
ดี๋ยวฮะเดี๋ยวนี้เรายังไม่ได้
ครับ
ยังไม่ได้บอก
บอก
อ๋อยังไม่ได้บอก
เดี๋ยวขอตรง
ตรงนี้ยังงงอยู่เลย
นี้นะคะ ตรงนี้ตัวนี้นะคะกลับมาเช็ดหน้าเช็ดผื่นคันอะไรอย่างเงี้ยนะคะแม้กระทั่งเลือดออกเนี่ยเอาสำลีเช็ดแล้วเช็ด หายค่ะแผลเปื้ออะไรเนี่ยมันก็ได้ช่วยได้ แล้วก็ เราเอาไปเทในส้วม
อ๋อ
ไว้นานขนาดนี้
2 ปี
ใช่ค่ะ2 ปี เอาไปใส่ส้วมนะคะส้วมเราจะไม่เต็มใส่บ่อยๆนะคะเข้มข้นเนี่ยเอาเทใส่บ่อยๆหรือเราไปเทในแหล่งน้ำที่น้ำสกปรกอะไรเงี้ยค่ะเราไปเทแม้กระทั่งในตู้ปลาค่ะหรือใส่ตู้ปลาอะไรเงี้ยค่ะน้ำในนั้นน่ะมันก็จะสะอาดเพราะว่า EM นี่จะไปกินความสกปรกที่อยู่ในแหล่งน้ำที่ไม่สะอาดเนี่ยค่ะแล้วน้ำมันจะเกิดสะอาด เป็นน้ำสะอาดค่ะ และทีนี้วิธีขยายก่อนที่เราจะทำอเนกประสงค์เราต้องขยายแต่ถ้าเราไม่ได้ไปทำเราอยากจะลาดส้วมเราไม่ต้องขยายเอาไปใช้ได้เลยนะคะวิธีขยายก็คือ ตัวนี้นะคะเอาน้ำตาลเนี่ยไม่ฟอกสีเนี่ย1 ช้อนพูนๆนะคะแล้วก็ EM ที่เราได้แล้วเนี่ย ประมาณสักเนี่ย4-5 ออนซ์นะคะใส่ลงไปในขวด ก็หรือไม่ก็จะใส่แก้วก็ได้คนให้น้ำตาลละลายแล้วก็ใส่ขวดลิตรครึ่งนะคะใส่ขวดลิตรครึ่งแล้วก็ใส่น้ำสะอาดเข้ามาใส่น้ำสะอาดเข้ามาแล้วเว้นที่ไว้เขาเรียกไว้ให้หายใจประมาณแบบนี้นะคะแล้วก็ปิดฝาขยับละลายเรียงให้เขาเข้ากัน นะคะแล้วก็เก็บเอาไว้ในที่ร่ม7 วันก็จะเอามาใช้ได้ ค่ะและตัวนี้เขาจะอยู่มีชีวิตอยู่ใช้ได้เนี่ยอยู่ในภายใน1 เดือนต้องใช้ให้หมดสมมติว่าเราไม่ทำอเนกประสงค์เราก็เอาไปเทในแหล่งน้ำเทในส้วมเทในอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ ค่ะ
ในนี้มีเขียน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ เข้าใจไหมคะ มันคงไม่สงสัย
คือ เอาน้ำเนี่ยนิดนึงกับน้ำตาล
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เทน้ำเต็ม
ค่ะค่ะอย่างนี้อย่างแค่นี้เราก็ทำได้2 ขวด จะแบ่งได้2 ขวด แล้วนี้ค่ะ
คื ออันนี้เนี่ยอันนี้เนี่ยมาจากอันนี้
ตัวนี้ค่ะเป็นที่เรารินออกมา
อัตราส่วนอันนี้เท่าไหร่ต่อเท่า
คือ
ขยายมา
ไหร่ครับ
อันนี้แหละคืออันนี้แหละใส่ลงไปนิดนึงแล้วก็ใส่น้ำตาลแล้วก็เทน้ำเปล่าเต็ม
ค่ะขยาย
น้ำตาลเยอะไหมครับ
น้ำตาลช้อนพูนช้อนโต
ช้อนพูน แล้วทิ้งไว้อีกเท่าไหร่นะครับ
7 วัน
7 วัน
ค่ะ7 วันจะใช้ได้ไว้ในที่ร่มแล้วก็ทุกวันก็เปิด
โอ้เปิดแก๊สออก
ค่ะนะคะต่อมาถึงน้ำด่างนะคะน้ำด่างก็คือขี้เถ้าอ่ะค่ะขี้เถ้าจากฟืนหรือถ่านแบบไม่ได้นะคะ
ที่เท่า
ฟืนหรือถ่านนะคะ
ทำไงแช่หรือยัง
แช่ค่ะแช่ใส่ในน้ำ
กี่วันอันนี้เขียนไหม
7 วันค่ะ7 วัน5 วันถึง7 วันคนให้ขุ่นนะคะคนให้ขุ่นแล้วก็เราสัมผัสดูให้เป็นเมือกลื่นๆถ้าหากว่าเมือกลื่นเนี่ยมันน้อยก็ไปหาขี้เถ้ามาผสมลงไปอีก แล้วก็ให้มีความลื่นมากๆอ่ะ ลื่นมากๆเพราะมันจะมีประโยชน์ในการที่เป็นการกำจัดคราบหรือว่ามาซักเสื้อผ้าอะไรเนี่ยนึกถึงพ่อแม่เราสอนเราฝักใช่ไหมคะเอาน้ำด่างใช่ไหมคะเมื่อก่อนก็ไม่มีผงซักฟอกเอาน้ำด่างมาซักเสื้อผ้าอันนั้นนี้แหละค่ะน้ำด่างประเภทเดียวกันเนี่ยค่ะเอามาแช่ตัวนี้แล้วก็เวลาที่ซักผ้ามันซักผ้าได้ขาว และนี่7 วันแล้วเราก็กรองขึ้นมานะคะ ค่ะใช่ค่ะใช่ และตัวนี้มันจะมีค่าของความเป็นด่าง
แล้วอย่างนี้เวลาเราจะทำไอ้ตัวเชื่อมเราไปแช่ในกระสอบ
เขาบอกว่ากินแล้วก็ดีด้วย
ใช่ค่ะใช่ใช่
กินได้
เราไม่ได้แนะนำให้ทานนะคะ แต่เราทราบว่าอันนี้นะคะเป็นตัววัดค่า pH นะคะว่าความเป็นด่างมันมีอยู่เท่าไหร่นะคะ
จะไปกินเอาทานมากเลย
เนี่ยเราจุ่มลงไปเนี่ยสีก็จะเริ่มเปลี่ยน เข้มขึ้นทุกสีค่ะเข้มขึ้นทุกสีค่าของตัวนี้จะอยู่ที่14 pH นะคะเนี่ย
แล้วแต่ละสีมันบอกค่าอะไรบ้างคะ
มันจะมีบอกค่าเลยแต่เราไม่ใช่นักเคมี
ไม่ ต้องมีกล่อง ก็ต้องมีกล่องนี้ว่างั้น
ไม่เป็นไม่จำเป็นแล้วค่ะเดี๋ยวเราสัมผัสแล้วก็ได้แล้วค่ะอันนี้เราวัดให้ดูว่าค่าของมันนี้เดี๋ยววันที่ทำเราสัมผัสดูนะคะเนี่ยมันเกินแล้วค่ะ
เข้มสวยเลย
ค่ะ นะคะมันก็จะเป็นการเตรียมนะคะ เข้าใจไหมคะเรื่องน้ำด่างไม่ยากนะแต่มันจะมีวิธีการอีกทีหนึ่งนะคะเราเอาถุงผ้าหรือปลอกหมอนที่เราไม่ได้ใช้แล้วเนี่ยเอาขี้เถ้าใส่ลงไปในนั้นนะคะแล้วก็ผูกไว้ให้หลวมๆนะคะไม่ต้องแล้วก็จุ่มลงไปในน้ำแล้วมือคุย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 อันนี้ค้นพบทีหลังจากทำสูตรตัวนี้
อืม
นะคะเมื่อมีพี่ที่เป็นเภสัชนะเขาใช้วิธีนี้เขามาบอกเราเราก็เลยเอาปลอกหมอนเนี่ยผูกไว้แล้วก็ให้หลวมๆนะคะ
คุยเพื่ออะไร
คุยเพื่อให้น้ำให้ความเป็นด่างของในขี้เถ้าเนี่ยออกมา